สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้ลอสแอนเจลิสเลเกอร์แข่งเร็วหน่อย วันนี้โอ้โห เล่นเกมเร็วเนอะก็จบตั้งแต่เช้าตรู่นะครับลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ยเจอกับ indianapacers ซึ่งก่อนเกมเนี่ยมันมีรายงานมาว่า LeBron James มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายไม่สามารถลงเล่นได้ แล้วก็ Luka Doncic ยังไม่ฟิตสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนอะทำให้ไม่มี LeBron ไม่มีลูก้า เราก็แบบ จะรอดไหมวะ ไม่มี LeBron กับลูก้า ไม่มี เอ ดี ด้วยนึกออกไหม เอ ดี ออกไปแล้ว ไม่มีดาราเลยก็ ในใจก็คิดว่าวันนี้น่าจะเสร็จนะ ซึ่ง ฝั่ง indianapacers เนี่ยเขาไม่มีไมล์เทอร์เนอร์นะ ที่มีอาการบาดเจ็บศีรษะ เปิดเกมมาเนี่ย ฝั่งลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ย โอ้โห ใครจะเชื่อ คนที่เล่นได้ดีเนี่ยเป็นออสตินลีฟโอ้โห วันนี้ออสตินลีฟเล่นเด่นมากตั้งแต่ quarter แรก ผมว่าลูกที่เขาชอบ behind the back ใช่ป่ะ แล้วก็เคาะไป stop ยิงระยะกลางอ่ะ โคตรแม่นเลย คือตอนนี้ผมว่าเขาชอบเล่นท่าแบบดึงปุ๊บกระชากขวา behind the back มาแล้วก็หาที่ว่างยิง ผมว่าลูกนี้ลูกเก่งออสตินลีฟเลย แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยที่เล่นเด่นมากๆใน quarter แรกคือเกฟวินเซนต์คู่นี้ผนวกกันเดี๋ยวลีฟเล่นเดี๋ยวเกฟมาแล้วเกฟยิงสามแต้มแต่ละเม็ดนี่คือ นี่คือเกฟวินเซนต์ร่างแบบร่างไมอามี่ฮีทรอบชิง ก็ทำให้เลเกอร์เนี่ยโกยแต้มเป็นกอบเป็นกำเลย ใครจะเชื่อและเกมรับก็โคตรดีทำให้ฝั่งเพเซอร์เนี่ยเกมรุกเนี่ยไม่ได้เลย quarter แรกเปอร์เซ็นต์น้อยมาก เลเกอร์ใน quarter แรก ทำไป สี่สิบสี่ คะแนน บ้าบอเยอะมากๆ นำห่าง indianapacers สี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบสอง quarter แรกเนี่ยก็นำ ยี่สิบสอง แต้มละ แล้วก็เข้าสู่ quarter ที่สอง quarter สองเนี่ย เลเกอร์ก็ยังเล่นดีอย่างต่อเนื่องนะในตอนแรกไม่ว่าจะเป็นลุยฮาชิมุระหรือว่าออสตินลีฟพาเลเกอร์นำไกลสุด ยี่สิบห้า คะแนน เราก็คิดว่าจบละวันนี้หวานๆแต่ว่ามันก็มีช่วงเวลาที่มันชอบเป็นอย่างเงี้ยพอนำเยอะเราก็จะเริ่มผ่อนใช่ไหมพอผ่อนปุ๊บเราก็จะเสีย turnover โดน indianapacers run สิบเอ็ด แต้ม run สิบ แต้ม run แปด แต้ม จากนำแบบ ยี่สิบห้า แต้มถูกไล่มาเป็น สิบ แต้มทำให้จบ quarter แรกเนี่ย จบครึ่งแรกใช้คำว่าจบครึ่งแรกเลเกอร์นำ หกสิบหกต่อ ห้าสิบ เหลือ สิบหก คะแนนเท่านั้นเอง และใน quarter ที่สามนะครับฝั่ง indianapacers เนี่ยกลับมาอยู่ในเกมละเริ่มเปิดเกมเร็วยิงสามแต้มได้เริ่มจะมีสกอร์แล้ว Pascal Siakam กับโทมัสไบอันเริ่มเจาะวงในเลเกอร์ใช้ไซส์ใช้ขนาดใช้เกมวงในที่ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะยุบไป ไล่เจาะไล่ตีมาแบบว่าจาก ยี่สิบห้า คะแนนเนี่ยจาก สิบห้า ยี่สิบห้า เหลือ สิบหก แล้วก็พวกเขาจี้ตูดได้มากสุดประมาณ ห้า แต้ม หก แต้มมั้งเราคิดว่าอ้าวอะไรวะเนี่ยนำอยู่ ยี่สิบ แต้มแป๊บเดียวเหลือ หก คะแนนแต่ว่าก็ยังดีที่ได้ออสตินลีฟช่วย run ใน quarter สามตอนท้ายคือวันนี้ลีฟเด่นมากๆโคตรจะแบกพาเลเกอร์เนี่ยเอาตัวรอดมาใน quarter สามกลับมานำสิบ แต้ม เก้าสิบสี่ต่อ แปดสิ สิบสี่ เข้าสู่ quarter ที่ สี่ Indiana Pacers ยังกดดันอย่างหนัก แต่ว่าเราอ่ะ คือเราดูไปแล้วแบบ ดูแบบสบายๆอ่ะ ดูมันดูย้อนหลังอ่ะวันนี้มันมันเป็นเกมเช้ามากมันเลยดูย้อนหลัง แล้วก็ไม่ได้รู้สึกกดดันมาก แต่ว่าเพลินกับการเล่นของ Austin Reaves quarter ที่ สี่ เนี่ยเป็น Austin Reaves โชว์เลยไม่ว่าจะเป็นเรียกฟาวล์ยิง สาม แต้มข้ามวางวงใน จนแฟนๆเนี่ยตะโกนเรียก MVP MVP แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็เชียร์ให้ Austin Reaves เนี่ยทำแต้มสูงสุดในอาชีพ จบเกมเนี่ยเลเกอร์ก็เอาตัวรอดไปได้ตอนท้ายชนะด้วยสกอร์ ร้อยยี่สิบสี่ ต่อ ร้อยสิบเจ็ด นะ ตอนท้ายก็โดนไล่จี้ตูดมาเหมือนกัน แต่ว่าก็เอาตัวรอดไปได้ สถิติที่น่าสนใจหลังเกมเนี่ยวันนี้เห็นว่าพอนำเยอะเนี่ยเราก็จะเล่นไม่รัดกุมเลเกอร์ turnover สิบสี่ ครั้งเสียไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน ตรงนี้ผมว่าทำให้เพเซอร์ไล่กลับมานะ แล้วก็เกมจริงๆเนี่ยต้นเกมเนี่ย rebound บอลเลเกอร์ทำได้ดีกว่า สี่สิบหก ต่อ สามสิบแปด วันนี้เกม rebound เลเกอร์ดีกว่า และ assist เนี่ยตอนแรกก็ assist ดีกว่า ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบเจ็ด field goal โดยรวมเนี่ยเลเกอร์ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์อินเดียนาเพเซอร์ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลเกอร์เนี่ย field goal สามแต้ม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์อินเดียนาเพเซอร์ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็แต้มวงใน แต้มในสีเนี่ยเลเกอร์กดไป ห้าสิบแปด คะแนน ภาพรวมเนี่ยเลเกอร์โดนอินเดียนาเฟส fast break ไป ยี่สิบสอง แต้มเลเกอร์ได้ไป สิบสอง คะแนน ภาพรวมเนี่ยก็เป็นเกมหนึ่งที่เรานำเร็วไปหน่อยอ่ะพอนำเยอะแล้วเราชอบเล่นหย่อนเนี่ยมันเป็นนิสัยของลอสแอนเจลิสเลเกอร์นะ เดี๋ยวมาดู ห้า ประเด็นเด่นหลังเกมนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยก็ Man of the Match เป็นใครไปไม่ได้เลย The แบกของเกมนี้ออสตินลีฟ สี่สิบห้า คะแนน เจ็ด assist เจ็ด rebound สาม steal แม้จะมี สี่ turnover นะ แต่ว่าวันนี้ออสตินลีฟสุดยอดมากๆ ก็ สาม แต้มแต่ละเม็ดของออสตินลีฟแม่งโคตรมัน วันนี้เขายิง สาม แต้มไป สี่ ลูก คือผมว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในเกมน่าประทับใจของออสตินลีฟนะ คือเล่นโดยที่ไม่มี LeBron แล้วก็ได้บัญชาเกมทุกอย่าง เป็นคนลากบอลสร้าง play เอง จบแต้มเอง ผมรู้สึกว่าตอนนี้ออสตินลีฟเนี่ยสามแต้มมือขึ้นหม้อมากๆ เป็นช่วง peak ของออสตินลีฟนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยผมว่าจุดสำคัญของเกมนี้เลยคือ quarter ที่หนึ่ง quarter ที่หนึ่งเนี่ยอินเดียนาเพเซอร์เขาเปิดไม่ดีจริงๆ เขาโดนเลเกอร์กดไป สี่สิบสี่ แต้ม ส่วนตัวเองเนี่ยก็เจอเกมรับของเลเกอร์เล่นงานนะอินเดียนาเพเซอร์เนี่ย field goal โดยรวม สามสิบเปอร์เซ็นต์ทั้ง field goal แล้วก็ สาม แต้มอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์มันผิดฟอร์มมากๆ อันนี้ก็ต้องชื่นชมเกมรับของเลเกอร์ ส่วน quarter ที่สอง quarter หนึ่งเนี่ยคือลีฟเนี่ยเด่นมากมี สิบสี่ คะแนน แล้วก็เกฟวินเซนต์กดไปอีก แปด คะแนน แล้วก็ช่วยกันสนับสนุน เจอเกฟเจอลีฟ ผมว่า quarter แรกเนี่ยโดนนำเยอะเกินไปแล้ว field goal ของเลเกอร์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยิง ยี่สิบสี่ ลง สิบเจ็ด สาม แต้มยิง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะเห็นว่าเลเกอร์แม่งโหดสัตว์ใน quarter แรกนะ แล้วก็ประเด็นที่ สาม ประเด็นที่ สาม เนี่ยก็ค่อนข้างจะตกใจนะเลเกอร์เนี่ยมีผู้เล่น two way ใหม่นั่นคือจอร์แดนกูดวินวันนี้กูดวินเนี่ยลงมาเล่นแล้วเราก็งงว่าเฮ้ย มันมาจากไหนวะนึกออกไหมใส่แว่นแล้วก็เราก็ดูเฮ้ยมันใครวะเนี่ยซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยได้เล่นเลยเพิ่งเล่นเกมนี้เกมแรกเขาเพิ่งเซ็นสัญญา two way กับเลเกอร์เมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ก็เซ็นมาแล้วก็ลงมาช่วยทีมทันทีตอนนี้มันเหมือนจอร์แดนกูดวินเนี่ยเป็นเหมือนพวก forward พวก shooting guard อะไรเงี้ยมันก็มาแทนตำแหน่งแม็กคริสตี้แหละตัวเขาเองเนี่ยมีประสบการณ์ใน NBA นะถ้าเราคุ้นๆเนี่ยเขาเล่นที่ฟีนิกซ์ซันเยอะเขาเล่นที่ฟีนิกซ์ซันเนี่ยไปแบบสี่สิบกว่าเกมประสบการณ์ใน NBA เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเกมนะครับซึ่ง วันนี้เจ้าตัวเปิดตัวเกมแรกกับลอสแอนเจลิสเลเกอร์ลงมาแล้วก็มาเก็บสิบแต้มใน quarter ที่สี่เจ้าตัวในเกมนี้ก็มีสิบคะแนนนี่แหละยิงเจ็ดลงสี่มีสามแต้มลูกหนึ่งช่วยเกม rebound ได้มี assist ก็ ในสัญญา two way ผู้เล่น forward ที่สูงหกฟุตห้าเป็น forward shooting guard ประมาณนี้แล้วป้องกันได้ไซด์ได้ลากบอลได้ยิงได้เฮ้ยผมว่าตัวเนี้ย ถือว่าเอามาอุดรอยรั่วตรงแม็กคริสตี้ที่ขาดหายไปนะผมว่าจอร์แดนกูดวินเนี่ยน่าจะมี แหมแต่ daltonknecht มันกำลังกลับมาแล้วไงถ้าดีล daltonknecht มันไม่ล่มเนี่ยอันนี้คือเป็นการวางแผนที่ใส่ผู้เล่น two way ลงมาได้ถูกจุดมากๆนะสำหรับเลเกอร์แต่เดี๋ยวคเนกเนี่ยดีลมันล่มกับมาร์ควิลเลียมก็ต้องมาดูว่าเลเกอร์เนี่ยจะต้องปรับทัพยังไงต่อที่ไม่มีเซนเตอร์ใหญ่นะแล้วก็แถมประเด็นสามอีกนิดนึงคือตอนนี้ผมชมมาหลายคลิปติดๆกันแล้วคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ต้องชมนะนั่นคือเกฟวินเซนต์วันนี้มีสิบสองคะแนนเจ็ด assist ต้นเกมเนี่ยร้อนแรงแบบร้อนแรงอย่างกับ fire เลยแต่ว่าประมาณกลางๆเกมเนี่ยก็ดูจะหย่อนไปผมรู้สึกว่าตอน quarter หนึ่งเนี่ยนี่คือเกฟวินเซนต์ในอุดมคติเลยคือวันที่ประกาศว่าเลเกอร์ได้เกฟวินเซนต์น่ะ เกฟวินเซนต์ในใจผมมันต้องเป็นประมาณเนี้ย ลากบอล ประคับประคองบอลถือบอลแล้วเกมนิ่งแล้วก็เวลาสกรีนนิดหน่อยมีพื้นที่ว่างแกก็โป้งสามแต้ม ผมชอบเกฟร่างนี้นะคือในดูเลเกอร์มา สิบยี่สิบ ปีเนี่ยผมว่านี่คือหนึ่งใน point guard ที่ถูกจริตผมคนหนึ่งสำหรับเกฟวินเซนต์นะต้องอยู่ในร่างนี้ด้วยนะร่างอื่นไม่เอานะประเด็นที่สี่เนี่ยฝั่งเลเกอร์คนอื่นนะที่เล่นดีๆก็มีลุยฮาชิมุระวันนี้ก็ step up ตัวเองขึ้นมาช่วยแบกมียี่สิบสี่คะแนนเก้า rebound สองคนนี้ลุยกับลีฟนี้วันนี้เด่นมากๆเกฟก็ชมไปแล้วแล้วก็แจ็คสันเฮ ผมไม่แน่ใจว่าคุณพอใจแจ็คสันเฮไหมวันนี้มี เก้า คะแนน สิบสอง rebound แล้วก็มี สอง บล็อก ก็แก้ขัดไปก่อนในช่วงนี้ดอเรียนฟินนี่สมิธมี เจ็ด คะแนนเกมรับยอดเยี่ยมมากๆ ผมว่าขนาดชุดตัวจริงเนี่ยไม่มี LeBron นะ พวกเรายังเล่นกันได้ดีนะครับ แล้วก็จาเดแวนเดอร์บิลเออผมรู้สึกว่าแวนเดอร์บิลเนี่ยตั้งแต่หายเจ็บกลับมา ดูเขาฟิตกว่าเดิมนะ ดูเขาฟิตปั๋งกว่าเดิมนะ เกม rebound บอล speed ต้นอะไรอย่างเงี้ยดูเจ้าตัวทำได้ดี มี สี่ คะแนน หก rebound เชคมิลตันมี สอง คะแนน สาม rebound สี่ assist ก็ไม่แย่ เทรเจมิสันมี แปด คะแนน แล้วก็มาคิฟมอริสลงมายิง สาม แต้มไปลูกหนึ่ง ผมว่าเลเกอร์เนี่ย ตั้งแต่เดี๋ยวไล่ไทม์ไลน์เนอะต้นฤดูกาลเนี่ยเปิดสวย แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะที่มันมันจมอ่ะแพ้ติดติดกัน energy ไม่ได้ ภาษาร่างกายไม่ได้ คนด่าว่ายุคดาวิดดาวินแฮมดีกว่า แล้วตอนนี้ฟื้นกลับมา ผมอยากให้คุณไปลองช่วยกันหาสถิติ ผมว่าสถิติเกมรับ เฉพาะ หก เกมหลังสุดเลเกอร์เนี่ย เหมือนผมเคยเปิดคร่าวๆนะ แต่ไม่รู้ว่ามันชัวร์หรือเปล่าใน สอง เกมก่อนเนอะเหมือนอยู่เราอยู่ใน top five ของลีกในเรื่องการเล่นเกมรับนะ ก็เดี๋ยวต้องต้องเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเรื่องสถิติเกมรับ แต่ผมว่าเกมรับเลเกอร์ตอนนี้มันดีมากๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาอีกทีหนึ่งว่าละเอียดละเอียดเนี่ยมันเป็นยังไงนะ เกมนี้ชอบเกมรับเลเกอร์แต่ว่าเรานำเร็วไง กลางกลางเกมเราก็หย่อนไปหน่อย ส่วนเพเซอร์เนี่ยไทริส haliburton เนี่ยมาร้อนแรงตอนท้ายเนอะมี สิบเก้า คะแนน เก้า assist แล้วก็ pascalsiakam มี ยี่สิบสาม คะแนน โทมัสไบอันมี สิบสาม คะแนน โอบีท็อปปิ้นมี สิบสี่ คะแนน ก็เบเนดิกมาทูรินก็มี สิบหก คะแนน ผมว่าเพเซอร์มันขึ้นขึ้นลงลงเกินไปอ่ะ มันมีช่วงเปิดไม่ดีไล่กลับมา แล้วก็จมไปแล้วก็ไล่กลับมาก็ขาดขาดเกินเกินอ่ะ ผมว่ามันมันน่าจะดีกว่านี้นะสำหรับ Indiana Pacers ภาพรวมเนี่ยผมว่าผ่านมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ของฤดูกาลนะ ผมว่าข้อดีของ เจ เจ Redick เนี่ยก็คือปั้นผู้เล่นขึ้น หยิบใครมาใช้ก็ขึ้นมือ แล้วก็ตอนนี้ลอสแอนเจลิสเลเกอร์ก้าวมาอยู่ในอันดับที่ สี่ แล้วนะจ๊ะ เหลือจะเชื่อ เราอยู่ในที่ สี่ ตามตูดเดนเวอร์นักเก็ตอยู่ไม่กี่เกมอะแพ้เท่ากันน่ะ ชนะห่างกันหน่อย ก็ไม่น่าเชื่อมากๆว่าคุณภาพทีมแบบนี้จะอยู่ที่ สี่ ได้ คอมเมนต์อย่างเลยคอมเมนต์มาแล้วกันว่าคิดเห็นอย่างไรกับลอสแอนเจลิสเลเกอร์ในฤดูกาลนี้นะ เอาล่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย